เป็นเด็กเพชรบุรี เล่นดนตรีด้วยความชอบใจ เคยใฝ่
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาย้อย ในสังกัดสำนักงาน ธกส จังหวัดเพชรบุรี บริหารงานโดย นายเอกชัย อ่อนศรีทอง ผู้จัดการสาขา
สวัสดีครับ ผมนายเอกชัยอ่อนศรีทอง ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาย้อย ธกสสาขาเขาย้อยของเรามีพื้นที่ให้บริการอยู่สองอำเภอครับ คืออำเภอเขาย้อย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบ ตำบล แล้วก็อำเภอหนองหญ้าปล้อง มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตำบล
มีพนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน และลูกจ้างรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ธกส สาขาเขาย้อย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หมู่ หนึ่ง ถนนเพชรเกษม ตำบลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี มีระบบการขนส่งสาธารณะ เข้าถึงธนาคารได้ง่าย ลูกค้าของธนาคารส่วนใหญ่จะใช้รถส่วนตัวในการเดินทางมาใช้บริการ ซึ่งสาขาเขาย้อยได้จัดสถานที่จอดรถไว้อย่างเพียงพอ สะดวกและปลอดภัย ธกส สาขาเขาย้อย เปิดให้บริการทางด้านการเงิน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และเปิดให้บริการทางด้านสินเชื่อ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง ลูกค้าสามารถติดต่อสื่อสารกับพนักงานได้ตลอดเวลา ธนาคารแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานของพนักงานทุกคน และลูกค้ายังสามารถติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กับพนักงานได้ด้วย ธนาคารได้จัดทำป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการ ติดตั้งในจุดที่สังเกตง่าย มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ให้เข้าถึงบริการได้สะดวก โดยให้บริการบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร และจัดให้มีพื้นที่อำนวยความสะดวก ได้แก่ พื้นที่สำหรับจอดรถ ทางลาดสำหรับรถเข็น พื้นที่พักคอย ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีจุดบริการโทรศัพท์สาธารณะ มีจุดบริการน้ำดื่ม ถังขยะแบบล้อเลื่อนสำหรับผู้พิการ มีปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทั้งในห้องน้ำและบริเวณที่จอดรถคนพิการหน้าสำนักงาน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ เช่น ป้ายขั้นตอนการใช้บริการ ป้ายการทำธุรกรรมฝาก ถอน ชำระหนี้ มีขนาดพื้นที่ใช้งานที่สะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว ธกสสาขาเขาย้อย ได้ติดตั้งป้ายเตือนในจุดอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น ทางต่างระดับ จุดติดตั้งสายไฟแรงสูง ป้ายทางหนีไฟ และบันไดหนีไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้มาใช้บริการ มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีพื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อน ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี โดยมีเก้าอี้พักคอย จุดให้บริการน้ำดื่ม จุดบริการแว่นตา จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต และ คิว อาร์ Code ที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูล รถเข็นสำหรับผู้พิการ พื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อนนอกสำนักงาน มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม
สองค่ะ
ด้วยเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติ
ขอเชิญหมายเลขสองศูนย์สองสามที่ช่องบริการสามค่ะขอเชิญหมายเลข
ซึ่งจะมีพนักงานประจำเครื่องกดคิว และจ่ายคิวให้กับลูกค้าที่ทำธุรกรรมกับธนาคาร มีจุดแรกรับในการอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้านหน้าสาขา เพื่อคัดกรองผู้มารับบริการ โดยมีพนักงานให้คำแนะนำการให้บริการ การกรอกเอกสารต่างๆ เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอยของลูกค้า ซึ่งจะมีการคัดกรองลูกค้าที่มาใช้บริการ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ จุดบริการแรกรับด้วย มีการคัดแยกขยะแต่ละประเภท มีการใช้กระดาษรียูส และมีการงดใช้ถุงพลาสติก ด้วยการใช้ภาชนะใส่อาหาร และแก้วน้ำดื่มที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ เพื่อสนับสนุนการลดมลภาวะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามยุทธศาสตร์ของธนาคาร มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ธกส สาขาเขาย้อย ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธนาคารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาระบบการให้บริการ เพิ่มช่องทางการบริการแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน และขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile และ บี เอ ไอ ซี Family เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเน้นความสะดวกและรวดเร็ว มีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการ ปัญหาการให้บริการกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ให้บริการ มีการวิเคราะห์ผลสำรวจและนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ โดยธกส สาขาเขาย้อย ได้นำผลการสำรวจมาออกแบบระบบการให้บริการ มีการออกพื้นที่ไปให้บริการลูกค้านอกสำนักงาน มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก งานบริการหลักของธนาคาร งานด้านการเงินการธนาคาร งานด้านสินเชื่อ งานด้านกลยุทธ์ มีงานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ มีงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้อง และทันสมัย โดยมีการระบุขั้นตอน ระยะเวลา มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ มีบริการจองคิวออนไลน์ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ปัญหาที่ชัดเจน กรณีเกิดข้อร้องเรียนในการให้บริการ ข้อร้องเรียนนั้นต้องได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์ หรือศูนย์ฮอตไลน์ มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก มีระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน มีการนำปัญหาเข้าประชุม Morning Talk เพื่อให้ผู้รับผิดชอบตามแผนงาน รายงานผลและร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไข มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน และการปรับปรุงงาน รวมถึงการร่วมกันทบทวนระบบงาน เพื่อออกแบบงานใหม่ สร้างนวัตกรรมในการให้บริการ สาขามีการจัดทำชุมชนนักปฏิบัติ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล มีการพัฒนาและดูแลรักษาระบบ call center ตลอดจนกำหนดมาตรฐานและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจระดับสาขา มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ มีการวางระบบในการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานให้กับพนักงานในสาขา เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทางของระบบการให้บริการออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น มีระบบเทคโนโลยีที่มีความมั่นคงปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ธนาคารมีหน่วยงานศูนย์รักษาความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีและสารสนเทศ คิดค้นและแสวงหาวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ ทำให้เกิดผลในการปรับปรุงและออกแบบการให้บริการสาธารณะ ให้สามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริการหลัก หรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบดิจิทัล มีระบบจัดเก็บเอกสารสำคัญด้านเงินฝาก มีการปรับปรุงบริการหลัก หรือบริการที่เกี่ยวข้อง ให้มีขั้นตอน ระยะเวลา ค่าธรรมเนียมที่ลดลง มีการพัฒนาระบบ บี เอ เอ ซี Mobile ให้ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีผ่านระบบ เอ็น ดี ไอ ดี บน บี เอ เอ ซี Mobile มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการหลักหรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ มัลติแชนแนล มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการทางการเงินผ่าน Banking Agent มีระบบการซื้อขายประกันภัยส่วนบุคคล มีแอปพลิเคชันมะลิซ้อน มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการหลักหรือบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบ Omni Channel ให้บริการข้อมูลเครดิต ให้บริการโอนเงินด่วนระหว่างประเทศ Western Union มีงานบริการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากงานบริการหลักของหน่วยงาน สาม บริการขึ้นไป ให้บริการดำเนินการโรงเรียนธนาคาร สานฝันนักการเงินวัยเยาว์ ส่งเสริมสนับสนุนการออมเงินในกลุ่มเยาวชน โดยการจำลองรูปแบบการทำงานของธนาคารไปไว้ในโรงเรียน ให้บริการโครงการต่างๆจากนโยบายรัฐบาลผ่านธกส เช่น การลงทะเบียนลูกค้าโครงการพักหนี้ผ่านช่องทาง บี เอ เอ ซี Mobile มีการให้บริการเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่าย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นศูนย์บริการร่วมอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชน ณ จุดเดียว ในรูปแบบกายภาพและออนไลน์ One Stop Service มีการพัฒนาการให้บริการโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีกิจกรรมธกส.อาสาเพื่อสังคม ในการอาสาทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน โรงเรียนเขาย้อยวิทยา อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี มีการพัฒนาการให้บริการโดยใช้การสร้างความเป็นผู้ประกอบการของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ธนาคารร่วมกับชุมชนเปิดโครงการ บี เอ เอ ซี Carbon Credit ขยายผลการสร้างคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้ พัฒนานวัตกรรมและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน มีการรับเรื่องจากประชาชนและหน่วยงานอื่นผ่านอีเมลกลาง หรือระบบ e-Service ทั้งในและนอกเวลาทำการ พร้อมแจ้งตอบกลับให้กับผู้ส่งเรื่องทราบถึงหมายเลขหนังสือ หรือหมายเลขอ้างอิงในการรับเรื่อง คำขอหมายเลขติดต่อส่วนงานสารบรรณกลาง หรือส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น ความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ วิธีการจัดเก็บข้อมูล ธนาคารได้จัดจ้างบริษัทคัสตอมเอเชียจำกัด ดำเนินการโครงการวิจัยและประเมินผลความพึงพอใจและไม่พึงพอใจของลูกค้าต่อการบริการของธกส.ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการคำนวณสัดส่วนกลุ่มตัวอย่างตามสูตรทาโร่ยามาเน่ที่มีระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น หนึ่งร้อย ราย ซึ่งครอบคลุมและเพียงพอ สรุปจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำปีละ สองร้อย ราย สาขาเขาย้อย มีลูกค้าตอบแบบประเมินความพึงพอใจทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด ราย ผลความพึงพอใจของประชาชน ธนาคารได้กำหนดแบบประเมินความพึงพอใจของลูกค้า โดยใช้ระบบคุณภาพธกส.ธนาคารได้จัดทำโครงการวิจัยประเมินผลความพึงพอใจและไม่พึงพอใจของลูกค้าต่อการบริการของธกส.ปีบัญชี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ความสะดวกในการติดต่อราชการ โดยพิจารณาจากความรวดเร็วขั้นตอนการเข้าถึงบริการได้หลายช่องทาง จำนวนช่องทางการให้บริการจำนวน ห้า ช่องทาง คือ ช่องทางปกติหรือช่องทางหลัก สอง ช่องทางเชิงรุก สาม ช่องทางผ่านระบบออนไลน์ สี่ ช่องทางหน่วยงานภายนอก ห้า ช่องทาง call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ call center หนึ่งห้าเก้าสาม การนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา การติดตามสถานการณ์บริการ ระบบการร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ มีระบบการจองคิวล่วงหน้าออนไลน์ หรือมีระบบการร้องเรียนออนไลน์ สามารถดำเนินการได้ สอง ช่องทาง โดยจองคิวผ่าน คิว อาร์ Code และจองคิวผ่านเว็บไซต์ธนาคาร มีระบบยื่นออนไลน์ ธนาคารมีบริการ D-Statement คือการให้บริการรับส่งข้อมูลรายการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝาก ในรูปแบบดิจิตอล แอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ได้แก่ แจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อ เว็บไซต์ธนาคาร มีระบบแจ้งข้อร้องเรียน ติดตามเรื่องร้องเรียน มีระบบออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ ใบรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ใบอนุญาต หนังสือ เอกสารราชการในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ธนาคารมีแอปพลิเคชัน A-Insure เป็นระบบที่สามารถออกเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เข้าที่เมนูเงินฝากสงเคราะห์ชีวิต สามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูล กรมธรรม์ใบแทน หรือดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ มีบริการชำระเงินออนไลน์ ธนาคารมีการให้บริการระบบออนไลน์ โมบายแบงกิ้ง
เป็นลูกค้าของธกสนะคะมา ก็ประมาณ น่าจะมากกว่าสิบปีแล้วนะคะ ก็คือได้รับบริการที่ประทับใจมากเลยนะคะ ก็เรื่องของความรวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็การให้บริการนะคะ ซึ่งธกสเนี่ยจะมีบริการหลายหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานเองนะคะ แล้วก็ยังมีบริการไปทำธุรกรรมนะคะ ในส่วนตัวก็เคยได้สัมผัสที่เขาไปทำธุรกรรมให้กับ
เดือนห้าเนี่ยที่เราไปทอนกันหมดไงขายของ
คนไข้ติดเตียงอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้สึกว่าเป็นการให้บริการที่
พอทอนหนึ่งบาทมันทอนยากก็เลยเก็บเก็บ
ดีมากนะคะ เข้าถึงประชาชนมากเลยนะคะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเขาย้อย พร้อมแล้วที่จะให้บริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ภายใต้แนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย บริการด้วยใจและรอยยิ้มครับ
เป็นเด็กเพชรบุรี เล่นดนตรีด้วยความชอบใจ เคยใฝ่ฝันเป็น